สวัสดีครับ วันนี้ สี่ ตุลาปี หกห้า นะครับ เนื่องจากพายุเข้าติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็เลยไม่ได้กรีดยาง แล้วก็ไม่ได้พ่นปุ๋ยจุลินทรีย์ใดๆเลยนะครับ ก็เพิ่งจะมาเริ่มกรีดนี่นะครับ ก็เห็นความต่างนะครับ ยางออกน้อยครับ นี่นี่สองมีดนะครับ สองมีด อืม <coughs> ออก ออกน้อยจนรู้สึกได้นะครับ เพราะว่าคนกรีดประจำจะรู้นะครับ แค่นี้เองครับ จากที่ต้น อ่าบางบางต้นนี่สองมีดก็ครึ่งถ้วยแล้วนะครับ นี่ไม่เป็นที่พอใจนะครับ เนื่องจากไม่ได้ฉีด โอ้ นับไม่ได้เลยว่ากี่วันแล้วนะครับ ไม่ได้ฉีดพ่นจุลินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวให้เคลียร์ธุระนะครับ เสร็จก่อนแล้วจะจะมาฉีดพ่นใหม่นะครับ ก็อาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คืออ่าฉีดติดต่อกันอาทิตย์ละวันนะครับ ให้ครบเดือนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็น สิบถึงสิบห้า วันครั้งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอ่ามันห่างกันไปนะครับ โดนฝนอ่าตามร่องนะครับ มันเป็นทางน้ำนะครับ ร่องทุกร่องในสวนนี้น้ำไหลแรงมากครับ ผมต้องเอาพวกกิ่งยางเนี่ยไปวางตามร่องเพื่อที่จะช่วยชะลอแรงแรงน้ำไหลนะครับ <coughs> ส่วนปุ๋ยนะครับก็อ่าหมักผมหมักจากลานะครับ มีหลายคนถามผมยังไม่ได้ทำให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ทำเหมือนคนทั่วไปกับเขาทำกันนั่นแหละครับ เพียงแต่การบำรุงดูแลคุณและผมก็คือต้องทำให้มันสม่ำเสมอก็แค่นั้นเองนะครับยางก็จะให้ผลผลิตที่ดีเองนะครับอย่าคิดว่าใช้แค่ครั้งเดียวแล้วจบ เพราะว่าอ่าตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมครับ กินไปมันต้นมันดูดกินไปมันก็หมดไปครับเราก็ต้องบำรุงดูแลมันนะครับ โอเคครับ ให้ดูเฉยๆนะความต่างระหว่างฉีดพ่นกับไม่ฉีดพ่นนะครับ ปกติต้นแถวนี้เนี่ยสองมีดสามมีดนี่ก็เต็มถ้วยแล้วครับ บางต้นก็ล้นแล้วนะครับ นี่สองมีดได้แค่นี้ ห่างไกลกันมากครับ จากที่เคยกรีดรู้สึกได้เลยนะครับ ก็ให้ดูเฉยๆนะครับ ถึงการใช้กับการไม่ใช้จุลินทรีย์นะครับ ซึ่งคุณก็ทำได้เหมือนกับที่ผมทำนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ